ชะแดมทายขนม 5 อย่างนี้ให้ถูกอ๋อ วันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาทายตัวเองนะ ผมจะมาทายเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับว่าคุณเป็นเซียนขนมตัวจริงหรือเปล่า ซึ่งขนมในวันนี้ที่นำมาทายนะครับก็เป็นขนมจากร้านคุณแม่ กติกาก็ไม่ยากนะครับ เพียงคุณดูขนม และก็ทายให้ถูกว่ามันคือขนมยี่ห้ออะไร เอาแค่ยี่ห้อก็พอ ถ้าบอกรสชาติด้วยเนี่ยอาจจะยากเกินไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนที่แบบเก่ง ก็สามารถพิมพ์บอกรสชาติเลยก็ได้นะ แต่ที่สำคัญอย่าแอบไปดูเฉลยก่อนนะ เพราะถ้าเกิดว่าไปดูเฉลยเนี่ยก็ไม่สนุกใช่ไหม เพราะฉะนั้นมาลองทดสอบตัวเองกันดูนะครับว่าคุณจะรู้จริงแค่ไหน เริ่มต้นกันที่อย่างแรกเลย อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะ ให้เพื่อนๆพิมพ์เลขหนึ่งแล้วก็ตามด้วยคำตอบนะ ว่าอันนี้คือขนมอะไร นี่คือขนมอะไรลองดูอันนั้นนะจะเป็นอย่างนี้นะ เอ๊ะ มันคือขนมอะไรนะ นี่คือชิ้นที่หนึ่งนะ พิมพ์ไว้ก่อนเลย พิมพ์ไว้ก่อนเลย มาดูชิ้นที่สองกันบ้าง ชิ้นที่สองชาดามนี่ อันนี้คือชิ้นที่สอง เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ มันขนมอะไรกันเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นชัดไหม ลองดู นี่คือขนมอะไรนะ อันที่สอง ลองดู ลองดู ใครรู้คำตอบก็พิมพ์ไว้เลยนะ มาดูอันที่สาม เฮ้ย อันที่สามมันเป็นรูนะ เฮ้ย มันเป็นรูอะ ขนมอะไรนะ คุ้น คุ้น <laughs> คุ้นแต่อาจจะลืมชื่อยี่ห้อก็ได้นะฮะอะไรละอะไรละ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 โอเค ชิ้นที่สี่นี่ เฮ้ย มันคุ้นเหลือเกิน มันมีหลายรสชาติด้วยนะ ยี่ห้อเนี้ย แต่ว่ามันคือขนมอะไรกันนะ ลองดูนะ พิมพ์เลข4นะ แล้วก็ตามด้วยคำตอบเนาะสำหรับชิ้นที่4ชิ้นสุดท้ายนะ ชิ้นที่5นี่ ตึ๊บตึ๊บทึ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 บเอ๊ะมันอะไรกันนะ คุ้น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  พิมพ์เลข5นะ แล้วก็ตามด้วยคำตอบ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายคลิปนะ ไม่ต้องรีบไปดูคำตอบนะ เพราะว่าในคลิปนี้ยังมีเรื่องราวสนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่ มีอีกหนึ่งอย่างที่จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนี่เลย บิสกิตรวมรสกล่องของขวัญนะฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้ว มีขนมหลากหลายแนวนะครับที่เหมาะจะมอบให้เป็นของขวัญด้วยอย่างเช่นแบบนี้นี่ราคา 79 บาทนะกล่องนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะทุกคนซื้อมาจากห้างแมคโคร เปิดดูเลยนะ 1 2 3 ปัง โอ้ย อะไรเนี่ย มีการ์ดด้วย ดูนี่นะ เดี๋ยวขออ่านการ์ดหน่อย ก็จะเป็นแนวการ์ดอวยพรนะครับ ขอมอบนกกระเรียนมงกุฎแดงที่มีความหมายของความโชคดี และอายุยืนยาวให้กับทุกท่าน คืออะไรอะนกกระเรียนมงกุฎแดงคือ นี่เหรอ น่าจะเป็นน้องตัวนี้นะ นี่น่าจะมีความหมายในทางที่ดีนะครับ นี่ตัวใหญ่ โอเค เรามาดูกัน นี่คือด้านในนะ มีทั้งหมด 12 ชิ้นนะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะ ปะปนกันไป โอ้อะไรเนี่ย พึ่ง คล้ายๆเหมือนกับป๊อกกี้เลย 3 สี 3 รส อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเวเฟอร์นะ ป๊อกกี้ก่อนเลยเนาะ ช็อกโกแลต เฮ้ย อันใหญ่อะ เฮ้ย อันใหญ่ เดี๋ยวขอแกะทุกสีเลยเนาะแล้วเดี๋ยวกินทีเดียว นี่รสนม ว้าวเฮ้ย น่ากินนะเนี่ย มันอันใหญ่ด้วยอ่ะ มาดูเวเฟอร์กันบ้าง เวเฟอร์เขาก็จะมี 3 รสนะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต เป็น milk แล้วก็เป็น Danish butter ถ้าสำเนียงผิดต้องขออภัยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอลองแกะทุกอันเลยนะ อ๋อ นี่คืออันที่ 2 นี่ไส้ด้านในเป็นช็อกโกแลตเลย ทึมๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นรสนมนะ 3 อัน เป็นอันใหญ่ด้วย กินทีละอันก่อนอยากรู้รสชาติมัน รสนมอร่อย นุ่ม นี่ Danish butter นะฮะ ก็ดี ช็อกโกแลต ถ้าให้เลือก3รสเนี่ยผมชอบรสนมที่สุดนะ อร่อย เราก็จะกินทีเดียว3อันไปเลยนะ <laughs> เอาเลยนะ เหมาะกับการเป็นของฝากนะ ฝากตัวเอง <laughs> เป็นคุกกี้ มีมาให้4ถุงเล็กนะ แต่ว่า2รสชาติ เราจะแกะแค่2รสพอ เดี๋ยวดูช็อกโกแลตก่อน ที่แบบนี้ เฮ้ย ช็อกโกแลตวานิลาเลยปะเนี่ย มันผสมกันอยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันไหมอ๋อ นี่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบวานิลาโดดๆเลย อ๋อ โอเค อันนี้เป็นช็อกโกแลตกับ milk นะฮะ นี่อันนี้เป็นช็อกโกแลตกับ milk อันนี้เป็นวานิลา กินอันนี้ก่อน ช็อกโกแลตกับ milk เข้ากันดี มาดูวานิลาไส้ข้างในมันนะ ชอบช็อกโกแลตกับ milk อันเมื่อกี้มากกว่า แต่อันนี้ก็อร่อยนะ เล็ก2ชิ้นสุดท้าย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในเลย เฮ้ย ดูดิ ทุกคน เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูเฉลยขนมนะทุกคน ผักกาดอ้อ อร่อย เฮ้ย อันนี้มันไม่ ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบ ขนมข้าวโพดอะแต่ไม่ใช่นะ มันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอะแต่ช็อกโกแลตแค่เคลือบไว้นะ มันเข้ากันอะ ไปดูเฉลยขนมกันเลย มาถึงเฉลยของเราแล้วนะครับ ห้ามแอบมาดูเฉลยก่อนนะ พิมพ์คำตอบให้เสร็จก่อนนะ โอเค เราจะมาเฉลยชิ้นแรกกันเลย นี่อันนี้คือชิ้นแรกนะ สิ่งนั้นก็คือทาดำทาดำเฉลยพร้อมซองมาเลย จิ้ง กัสเซนนะฮะ นี่กัสเซนกัสเซนแล้วแต่การจะออกเสียงนะ สะกดผิดไม่เป็นอะไรนะฮะ กัสเซนที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกัสเซนรสนม เดี๋ยวลองดูเลยเดี๋ยวจะแบ่งให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่เป็นรสนมแบบนี้นะจ๊ะ มันช่างย้อยเรือนใจให้เหลือจริง ข้อแรกมีใครตอบถูกไหม ข้อที่2นี่ ข้อที่2นะ เฉลยนะ ข้อที่2นั่นก็คือทาดำทาดำดำดำฮานามิข้าวเกรียบโรยเปื้อน <laughs> อันนี้เอารสดั้งเดิมมานะทุกคน มีใครตอบถูกไหมอ่ะ อร่อยอ่ะ มาดูข้อที่3กันบ้าง ขนมที่มีรู ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะต้องร้องอ๋อ แต่จำชื่อยี่ห้อได้หรือเปล่า เฉลยเลยนะ เฉลยเลยนะ และขนมชิ้นนี้ก็คือ โรลเลอร์โคสเตอร์ มันฝรั่งทอดกรอบรูปวงนะครับ อันนี้เนี่ยผมเอารสมะเขือเทศมานะ ข้อ3แล้วนะ มีใครตอบถูกไหม มาดูข้อที่4ข้อที่4คุ้นๆไหมคุ้นๆไหมผมว่าข้อนี้ง่ายนะ เขามีหลายรสชาติเฉลยเลยนะ นั่นก็คือตะแดมขนมตะวัน อันนี้เป็นรสต้นตำรับนะฮะ เขาเคลมไว้ว่าตะวันเนี่ยกินกับอะไรได้หลายอย่างนะเพื่อนๆ นี่ข้อสุดท้ายของเรา <laughs> เหมือนกระบอง ปักปักปัก เฉลยเลยนะฮะ ข้อสุดท้ายข้อที่5 นั่นก็คือทะแดมทวิสโก้นะฮะ อันนี้เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวตราทวิสโก้ มีใครตอบถูกไหมอ่ะอันเนี้ย กลิ่นข้าวโพดหอมมาก อร่อยทุกอัน นี่ก็คือขนมที่เรานำมาทายในวันนี้ เพื่อนๆที่ร่วมสนุกกับเรานะครับ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกอีกรอบนึงว่าเพื่อนๆทำได้ทั้งหมดกี่ข้อ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย